เรื่องพรท่านผู้ชมช่อง YouTube วัดนิคม Channel พลังบวรชุมชนคุณธรรม คลิปนี้จะมาเบิ่งการเฮ็ด ไทยทำการเฮ็ดกองเสียงหรือว่าของจริง ปาดหน้ากอง ปาดหน้ากองท่านผู้ชม นี่เป็นกองโบราณ เป็นกองโบราณ นี่กองหนังควาย เอาหนังควายมาทำ
เดี๋ยวไปแซ่น้ำสิบัดตีเมื่อใดบ่ล่ะ
นี่ นี่ก็คือขั้นตอน การเฮ็ดกองนี่เป็นสัญลักษณ์กองโบราณไว้สิตี เป็นสัญญาณบอกเหตุ ยามมันพระก็ได้เดาะนี่อยู่วัดอยู่กับวัดนี่พี่น้องผู้ชมนี่ก็คือ หลวงพ่อผู้ชำนาญสร้างผู้เฮ็ดได้ กำลังวัดหน้ากองออกมา กองจริงหรือกองเสียงนี่ ทำมาจากไม้ประดู่ ไม้ประดู่ สมัยโบราณไม่มีการ ไม่มีการบอกเวลา บอกเหตุ หรือเอา กองเป็นสัญญาณบอกเหตุ นี่ นี่ก็คือกำลังวัด กำลังวัดหน้ากองให้ท่านผู้ชม ห่างจาก ตัวกองมาห้านิ้ว แล้วก็จะเอา ไฟเบอร์ปาดเป็นแผ่น นี่คือกองโบราณ ทำจากไม้ประดู่ ทำจากไม้ประดู่ ไม้ประดู่ นี่ หาดูได้ยาก คือการอนุรักษ์ อนุรักษ์กองโบราณเอาไว้ อนุรักษ์กองโบราณเอาไว้ท่านผู้ชม นี่ก็คือ ปาดหน้ากอง หน้ากองเอาหนังควาย หนังควาย เอามาทำ หนังควายจาก แต่เก่าแต่ก่อน
น้อยอ่ะ
เอาหนังควายที่ มันแก่ตายหมดอายุไขแล้ว ชาวบ้านก็จะปาดไปแล้วเอามาถวายวัด
ไงมันก็เดี๋ยวบ่ได้ไงมันหน้าของหูทุกพวกก็รอ
นี่
ไหนก็ได้มันก็จะไม่ได้ตรงหน้าหรือ ได้ มันบ่
นี่ปาดหน้ากอง
ใหญ่ก็ดอกแล้วมันเป็นหน้ามันน่ะ
อืม
เขาไปแช่น้ำสีมาแล้วผมก็ค่อยมันใช้
อืม
แช่น้ำสีเล่น
ขายน้าเรา
จัดตรงไหน
ขายน้อง
แช่น้ำสี
ซื้อไปเลยสองเก้าอ่ะ
ตีแล้วนะมันหัวก็จะวัดอีกแล้วมันวัดห้อยหัวโกยได้เนี่ย
น้อยอุปกรณ์
ยืด
อ่อนแล้ว
อืม นี่
เรียกตรงแถวตีไรก็แก้ออกมา บุกก็เที่ยวเขาแหละ
ได้อยู่ดอกตรงนะ
หนังควายหนังควายท่านผู้ชม
บ่นั่นก็จงเอานั่น เฮ็ดเป็นหนังเดียว
ปาดออกมาแล้วเป็นแผ่นแล้ว
ถ้าตัดตรงไหนเฮ็ดหนังเดียวได้อยู่
นี่เป็นแผ่นแล้ว
แช่น้ำไว้แล้วล่ะ
นี่เป็นแผ่นแล้ว
เดี๋ยวจะมาบริหารให้
อันนี้หนังหนังหน้ากองท่านผู้ชม
อยู่ดีมีแห้งครับพ่อ
หนังหน้ากองเป็นสี
ห้ามใกล้
อ่า
ห้ามใกล้
อ่าอ๋อ
บ่อ๋อนี่ล่ะ
มันจะมีวิธีทำ อ่าขั้นตอนการทำ อ่าก็ลอย นี่ นี่รอย นี่เป็นการถ่ายทำวันนี้ ถือว่าเป็นคลิปที่ พี่น้อง ช่อง YouTube วัดนิคม Channel พลังบอลของเธอทำ มันจะได้อยู่กองโบราณ การทำกองโบราณ เอาไว้ตีหรือไว้ติดแข่ง โบราณการบอกว่าเป็นกอง กองเสง ภาษาอีสานว่ากองเสงหรือกองกิ่ง ไว้จะตีการบอกเหตุ ถ้าอยู่วัดกตี วันพระแปดค่ำวันพระสิบห้าค่ำ วันพระสิบห้าค่ำบอกว่าวันนี้เป็นวันพระวันนี้เป็นวันโกนอย่างนี้ นี่ก็คือขั้นตอนของการ ทำแล้ว
แม่นแม่น
ลักษณะปาดหน้ากอง ขั้นตอนต่อไปก็จะได้ ทำ เอาหน้ากองไป แช่น้ำเอาไว้แล้วก็ให้หนังมันอ่อน
ใช้นิดใช้นิด
อันนี้ หลังจากปาดแล้ว ควายหนึ่งตัวได้สามหน้า ควายหนึ่งตัวได้สามหน้าถ้าตัวใหญ่ก็ได้สี่หน้า นี่ควายหนึ่งตัว หนังควายได้หนึ่งหนึ่งตัวนี่ ได้สี่หน้าสามหน้า ถ้าหน้าใหญ่ได้สามหน้า
โอ้แกดีแล้วแหละแกมียุ่งได้อะผมสนับสนุน
นี่ก็คือ หลังทำเสร็จแล้วก็จะปาดหน้ากอง หลังจากปาดหน้ากองท่านผู้ชม
เราแต่ไปเตียงเนาะ
ปาดหน้ากอง
ผมมองดูไปเลย มันหนังตัวไหนเราก็เราเนี่ยเนี่ยผมของใจอยู่